บางคนเชื่อในเรื่องโชคลาง ซึ่งหมายถึงว่าเขาเชื่อว่าบางสิ่งบางอย่างสามารถนำมาซึ่งโชคร้ายกับโชคดีได้ Some people are superstitious, which means they believe that some things can bring good or bad luck. วันนี้อดัมอยากจะแบ่งปันเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับโชคลาง Today I want to share some interesting superstitions. ในสมัยโบราณเกลือถือว่าเป็นโภคภัณฑ์ที่มีมูลค่าสูง In ancient times, salt was a rather valuable commodity. ดังนั้นจึงมีความเชื่อมากว่าร้อยปีว่าการทำเกลือหกนั้นเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณโชคร้าย Therefore, spilling salt has been considered bad luck for hundreds of years. เขาว่ากันว่าถ้าโยนเกลือข้ามไหล่ซ้ายเนี่ยมันจะเป็นการป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้น They say that if you spill salt, you can throw salt over your left shoulder to prevent something bad from happening. ในยุคกลางหลายคนเชื่อว่าแม่มดมีจริงและสามารถแปลงร่างเป็นแมวดำได้ In the Middle Ages, many believed that witches were real and could turn themselves into black cats. ผลที่ตามมาก็คือ มีคนทึกทักกันว่าถ้ามีแมวดำเดินตัดหน้า ก็จะซวยสุดๆ As a result, crossing paths with a black cat is supposedly unlucky. ในทางกลับกันอดัมรู้สึกว่าแมวดำเนี่ยมันเท่จะตายไป I, on the other hand, think that black cats are cool. บางคนเชื่อว่าถ้าเราพูดถึงอนาคตของเราในทางบวกเนี่ยต้องรีบไปเคาะไม้เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้สิ่งไม่ดีเกิดขึ้น Some say that if you talk favorably about your future, then you must knock on wood to avoid tempting fate. มีเสียงร่ำลือว่าดวงวิญญาณที่ดีจะสิงสถิตอยู่ในต้นไม้ ดังนั้นการเคาะไม้นั้นจะเป็นการทำให้พวกเขารับรู้ Apparently, good spirits live in trees, so knocking on wood gets their attention. บางครั้งอาจจะเห็นผู้คนทำนิ้วไขว้กันแบบนี้เพื่อทำให้โชคดี Sometimes you might see people cross their fingers for good luck. การทำสิ่งนี้กลายเป็นสิ่งที่นิยมมากเนื่องจากว่าชาวคริสต์ยุคแรกเนี่ยทำเป็นเครื่องหมายแทนไม้กางเขน This practice was popularized by early Christians who associated it with the cross. ผมเองก็ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องโชคลางเท่าไหร่ แต่ผมเชื่อว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความเชื่อและความคิดเห็นของตัวเอง I don't believe in any superstitions myself, but I do believe that everybody is entitled to their own beliefs and opinions. เรียนภาษาอังกฤษมานาน แต่พูดไม่ได้สักที ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันกับอดัม ด้วยแพ็กเกจเรียนออนไลน์แบบจัดเต็ม อัดแน่นไปด้วยความสนุกสนาน และเนื้อหาที่จะทำให้คุณพูดได้จริงและไวนะครับ